สวัสดีจ้า ต้นไม้ของเราต้นใหญ่เกินกว่าที่จะอยู่ในกระถางน้อยๆแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคการเปลี่ยนกระถางยังไงบ่ให้รากต้นไม้ของเราช้ำจ้ะจ้ะ ก่อนอื่นเราต้องเอากาบมะพร้าวสับใส่ลงไปจ้า เอาดินใส่ลงไปจักนิดนึง พอปิดกาบมะพร้าวเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า การปลูกต้นไม้ควรใส่ถุงมือป้องกันมือของเราจากไข่พยาธินำเด้อจ้า หลังจากนั้นเราก็เอากระถางต้นไม้ที่เราจะเปลี่ยนใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปโดยที่ว่าบ่ต้องถอดกระถางเก่าออกเลยจ้า ใส่ลงไปแล้วเราก็เอาดินใส่เข้าไปรอบๆ ใส่ลงไปเลยจ้า กดดินให้แน่นๆแน่นนิดนึงแต่บ่แน่นหลายเลยจ้า กดกดลงไปเลยจ้า แล้วเราก็ยกกระถางหน่อยออก เราก็จะได้หลุมแบบนี้จ้ะ หลังจากนั้นเราก็กลับกระถาง เอาต้นใหม่ของเราใส่ลงไปมันจะพอดีเป๊ะเลยจ้ะ รากต้นใหม่ของเรา มันจิบ่ช้ำบ่กระทบกระเทือน ต้นไม้ดอกไม้ของเรา มันจะฟื้นตัวเร็วจ้า